สวัสดีครับ EP นี้เราจะมาเล่น Chilllight Prophet ครับ หรือที่เรียกว่า บักปลานี่เองครับ ตัวปลา <laughs> มันเป็นผสมอ่ะ มันเป็นปลาผสมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย <laughs> แต่ผมเห็นมันมีครีบที่หางก็เรียกมันเป็นปลาแล้วกันครับ ตัวละครเป็นสาย พิษน้ำแข็งครับ passive คือ ทุกครั้งที่ gen พิษครับ ที่เราแปะพิษครับ ใส่คู่ต่อสู้จะมีโอกาสที่ แปะน้ำแข็งใส่คู่ต่อสู้ด้วยครับ แล้วก็ ulti ก็ โยนพิษกับน้ำขวดพิษน้ำแข็งครับ ผสมอยู่ในขวดเดียวครับ แต่ว่าโยนไปหลายขวด แล้วยิ่งคู่ต่อสู้เลือดน้อยยิ่งโยนเยอะครับ ประมาณนั้นครับ ที่เด็ดของตัวนี้ที่ผมมองนะครับ ช่วงแรก ulti พอแบกได้ครับ แต่ช่วงหลังจะเน้นที่ passive อย่างเดียวครับ ulti ไม่ค่อยมีประโยชน์ครับ เพราะว่ากว่าจะโยนไปครับ ตอนนี้ผมได้ Treasure Journal มาครับ สมุดหมาของเรา patch ยังเป็น patch เก่าอยู่ครับ patch 1.5.0 ครับ ตานี้ก็หยิบมาแบบนี้ก็ต้องเล็งบันครับ ก็น่าจะเล่น3 พลีครับ แต่ว่า3พลีรอบนี้อาจจะเล่นยากนิดนึงครับ เพราะว่ามีฮิวด้วยครับ แล้วตอนนี้เรามากับคุณพบกับคุณเพอร์เฟกครับ มากัน3คน คุณพบหลุดอีกแล้วครับ เล่น Spike Priest แต่ว่าหยิบ Goblin Guider มาครับ อันนี้ไม่ค่อย aggressive เท่าไหร่เลยครับ น่าจะ play safe ครับ หรือไม่ก็เลือกของไม่ทันหรือเปล่าครับ เนี่ยครับ ulti มันช่วงแรกอะแรงนะ ช่วงแรกอะแรงมาก เพราะว่ากว่าจะได้ ulti เราก็ตีเขาจนเลือดลดไปเยอะแล้วอะไรเงี้ยครับ ulti มันก็เลยออกเยอะกว่า ที่เขียนในเทคอะไรเงี้ยครับ ก็เลือกเป็น ulti heal ครับ แสดงว่าจะเล่นเป็นสาย ulti heal แล้วก็3พลีครับ ก็คือจะไม่เล่นหลบคริแล้วก็ spike หรือเปล่า ก็อย่างที่บอกไปครับ ผมพลาดนะฮะวันนี้ ผมว่า ulti ไม่ควรเล่นครับตานี้ น่าจะไปเล่นแบบ spike แทนอะไรเงี้ยครับ ก็ตอนนี้ก็คงชนะได้เพราะ item เลยครับ <laughs> ไม่น่าจะเพราะแบบตัวละคร skill อะไรหรอก ผมว่าสาย ulti ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ครับ โยนไหมครับ โอ้โห พิษกัดแรงมากครับ ทำพิษไป180อะ ulti เดียว แถมน้ำแข็งอีก พอๆกับป้าพิษเลยครับ ulti เขา แต่ว่าป้าพิษมี passive damage พิษแรง แต่คนนี้เป็น passive น้ำแข็งเยอะแล้วเลือกเป็น spike ครับ ตัดพิษมาครับ ตัดวูนมา เปิดบันเยอะจัดเลยครับ refresh ไปครับ เป็นต้าน ulti แล้วก็มีเวทวูน มี spike วูนครับ น้ำแข็งหาไม่เจอเลยครับ ดูแล้วน่าจะเล่น6บันแล้วครับ เจอหลอดสติ๊กกี้ครับ ตัวนี้ผมยังไม่ค่อยได้เล่นครับ คือหาไม่ค่อยเจอด้วยครับ ตัวละครใน ID ผมมีค่อนข้างเยอะแล้วครับ จะให้รีแบบใช้ตั๋วหาเพื่อทำคอนเทนต์ก็เปลืองไปหน่อยครับ บางทีเจอมันก็ไม่ค่อยน่าเล่นอะไรเงี้ยครับ ในตานั้น มีทั้งโล่ HP วูน มีเฮด มีอะไรเต็มไปหมดเลยครับ ulti คือปาไปเบาโหวงแน่นอน refresh เฉยเลยครับ แต่น้ำแข็งนี่ต้องมีครับ ต้องเล่นครับ และพิษต้อง ตัวนี้ต้องมีแบบพิษ แบบว่าแปะถี่ๆครับ ต้องแปะถี่ๆเพื่อให้ติดน้ำแข็ง คีไม่เล่นอยู่แล้วครับ วูนก็ไม่เล่นเหรอครับ ต้านพิษ แล้วก็เป็นสไปฮิลครับ ดูแล้วน่าจะเป็นสายสไปครับ ส่วนอันติน่าจะพลาดครับ โยนไปครับ โยนไป แพนด้าเป็นสายหลบครับ เราไม่ต้องกลัวเลยครับ เพราะว่าเราไม่มี skill ให้เขา rebound แน่นอนครับ ตอนนี้ key หลักของเราคือ skill Freezing Poison ครับ ที่ทำให้พิษแรงตามค่าน้ำแข็ง ซึ่งยังหาไม่เจอเลยครับ ไม่รู้ไปไหนครับ ไอเทมชิ้นที่2ครับ โอ้ refresh มาเจอ Winter Base ครับ combo กับ สมุดหมาของเราครับ เป็นมินิซาตานของเรา คือเราจะสามารถ refresh รัวๆเพื่อปั๊ม EXP ได้ครับ แล้วก็หา skill rare ในการใช้ ก็จะได้แบบปั๊ม EXP รัวๆที่เสียค่า refresh แค่ 40 นะ เพราะว่าอีก 200 เราไปลงกับ skill rare แล้ว ค่อนข้างคุ้มครับ refresh ไปเรื่อยครับ อันนี้สายไหนไม่ได้เล่นก็ refresh ไปครับ โอ้ ดูตรงแล้วน่าจะ refresh ยาวเลยครับ น่าจะไปเก็บที่ skill rare อย่างเดียวครับ โอ้แต่ว่า Freeze Poison มาแล้วต้องจัดครับตัวนี้ Freeze Poison มาอีกแล้วครับ จัดเลยครับ แล้วก็ refresh ได้อีกประมาณ 2-3 ทีครับ ให้เหลือดอก 400 วนมาเจอคุณเพอร์เฟกต์โอ้ยกอบลิน2อันครับ การันตี top 4แน่นอนครับ item แบบนี้ ซูเปอร์ซอมบี้ไปเลยครับ ถ้าชิ้นที่3นี่คือ content จัดๆ จะใช้กอบลินให้คุ้มต้องแพ้ทุกตาครับ ต้องชิงความเป็นที่โหลครับ <laughs> ดูแล้วน่าจะเป็นสายปุ๊ระเบิดขวดหรือเปล่าครับ มีทั้ง spike ทั้งคิทั้ง ulti มีคิวด้วยครับ สายแอคสาย ulti refresh กันต่อครับ ตอนนี้โอ้แต่ว่าโอ้ย Freeze Poison ครับโอ้มาอีกรอบแล้วครับ อ๋อเพราะว่ามี ซื้อ skill ฟรีอยู่ครับ ก็เลยต้องแบบเอาคุ้มหน่อยครับ refresh เพื่อหา skill rare ครับ spike ผมตัวนิดเดียวเองครับ เพราะว่าผมต้องเลี้ยงบัน ตา ulti น่าสนใจครับ แต่ว่า skill ฟรีงี้เอาไปลงกับ rare เพื่อความคุ้มของเงินดีกว่าครับ เก็บดอกเบี้ยไว้สัก400ครับ40 บาท แล้วเดี๋ยวไป refresh กันต่อรอบหน้าครับ โอ้โห ulti เจ็บๆครับ700 damage ตอนนี้อีกานี่ค่อนข้างตึงเลยครับ ไม่มีใครหยุดเขาได้เลยครับ ulti วูนขั้น5แล้วด้วยครับ โยนแรงจัดเลยครับ ยังดีที่เรา save เลือดมาได้ค่อนข้างเยอะครับ ไม่ค่อยแพ้เท่าไหร่ refresh กันต่อครับ หา skill rare ครับ ตอนนี้ มีทั้งพิษน้ำแข็งครับที่ นี่ครับ P Battle Poison ครับ ไปหา skill rare กันต่อครับ ตอนนี้ spike ขึ้นเป็น2ดาวแล้วครับ Poison Damage ครับ ของที่มันต้องมีครับ เพราะว่าท่านแปะน้ำแข็งแล้วเราก็ตีตีตีให้ติดพิษไปครับ ตานวูนขั้น3แล้วครับ โอ้ Freeze Poison ขั้นเท่าไหร่นะเมื่อกี้มองไม่ทันครับ ขั้น3หรือขั้น4แล้วก็ยอมเสียดอกไปเลยครับ เอา P Battle Poison ขั้น3ครับ damage ค่อนข้างแรงครับ น้ำแข็งไม่มีเลยครับผม มีแค่ ulti อย่างเดียวเลยน้ำแข็งผม ไปครับ ฟอร์ชาโดสาย ulti เหมือนกันนะคนนี้ ulti heal ขั้น5ครับ ผมก็อยากเล่นอยู่นะ สายนี้ สาย ulti เนี่ย เพราะว่าเล่นกับ Medical Explosion ครับ Medical Explosion คือแบบการันตีติดคีย์ 100% ครับ ตอนที่กด ulti คือแบบ คงจะแรงมากๆอะไรเงี้ย ไปครับ แต่ระหว่างที่ยังไม่ skill ฟรีก็ซื้อพวก skill 100ไปครับ คุ้มกว่า อ๋อ แต่ว่าใกล้แล้วครับ ได้ skill ฟรีแล้วครับ refresh หา skill 3 พรีของเรากันครับ มาแล้วครับ พีน้ำแข็ง อีกกี่ครั้งครับ อีกไกลครับ งั้นก็เป็น Freeze Poison ครับ โอ้ฮิวขาดอีก1เพื่อขึ้น1ดาวครับ วนมาเจอคุณพบครับ โอ้ damage ค่อนข้างรุนแรงครับ ดูแล้วผมอาจจะแพ้ได้ครับ โอ้ ผมปิดเขาไม่ลงในช่วงแรกครับ ติดดำติด spike ครับ นี่ขนาด P Battle Poison ขั้น3นะเนี่ย damage เบาโหวงเลยครับ refresh กันต่อครับ เอาเป็นต้านวูน เน้นซื้อ skill ถูกก่อนครับ โอ้โห น้ำแข็งไม่มีเลยครับ งั้นต้องติดไว้แล้วครับ โอ้ แล้ว Freeze Poison ขั้น5แล้วครับ อีก2ครั้งครับ ได้ซื้อ skill ฟรีครับ แล้วก็รีหา skill rare โอ้ย เป็น Poison Burst เฉยเลยครับ ดวงดีจัด เฮ้ย คุณเพอร์เฟกต์พิษนำมาไกลเลยครับ โอ้ คนนี้น้ำแข็งแน่นจัดครับ แต่ว่าพิษเราก็ค่อนแน่นกว่าครับ เรียบร้อย นี่ยังไม่ได้ใช้ Poison Burst นะเนี่ย โอ้โห คุณเพอร์เฟกต์ตันน้ำแข็งขั้น4ครับ ไอ้ตันพิษนะ ตันพิษขั้น4ชิ้นที่3ครับ Dark Potion ก็คิดว่าจะดีนะ แต่ว่าถ้าเป็นแหวนฟ้ากับ บัตร VIP น่าจะดีกว่าครับ Study Note ก็ช่วยเพิ่ม EXP ได้ดีครับ ไหนๆก็มาแล้วก็เอ้ย แหวนฟ้าครับ โอ้โห เข้าเซตซาตานเฉยเลยครับ refresh รัวๆ เตรียมตัว spacebar พังครับ refresh หา skill rare ต้องรีบขึ้น heal ให้เป็น1ดาวน่าจะได้มีโอกาสเจอ skill rare ครับ มาปั๊มตังค์อุ้ย พอดีเลยครับ refresh รัวๆครับ refresh รัวๆครับ ปั๊มไปก่อนครับ เดี๋ยวค่อยเอา blessing ไปซื้อ skill rare ทีหลังครับ ตอนนี้ปั๊มไปก่อน เราต้องกดให้ได้ 30 refresh ทุก turn ครับ เพื่อความคุ้มค่า จริงๆ ควรเปิดบันอีก2อันที่เหลือมาเลยนะครับ เพื่อให้เจอให้กลายเป็น1ดาวครับ จะได้มีโอกาสเจอ skill rare มากขึ้น โอ้โห สามพิษเท่านั้นครับ ไม่ทันได้ ulti เลยครับ หล่อ sticky ของเรา refresh กันต่อครับอ๋อแต่ว่าตอนนี้เรามีซื้อฟรีครับ ค่อยๆรีครับ เพื่อหา3 pre ของเราครับ ต้องค่อยๆรี มาแล้วครับ P Battle Wound ครับ แล้วก็มีฟรีอีกแล้วครับ ulti ไม่ต้องครับ อย่าเลยครับ มีอยู่2 skill ครับ ulti แล้วเจอ P Battle Wound ครับ โอเคครับ สามารถ refresh รัวๆได้แล้วครับเอ้ยโห P Battle Feed ครับ โอ้ P Battle Wound refresh ก่อนครับ ไม่ทันแล้วครับ ไม่ครบโควต้าครับ เอ้ย ทันอยู่ครับ โอ้ ได้ครบโควต้าอยู่ครับ 30 refresh ต่อ turn ครับ เจอ rebound มาครับ เราไม่ค่อยมี damage อยู่แล้วครับ rebound ก็คือ damage ตีธรรมดาของเราเลยครับ เรียบร้อยครับ โดน Poison Burst เข้าไป ตอนนี้ P Battle Feed เต็มแล้ว เหลือ P Battle Wound อีก1ครับ refresh หา skill กันต่อครับ มีลังเลต้านพิษเล็กน้อยครับ เอาครับ ตอนนี้น้ำแข็งขึ้นเป็น3ดาวแล้วครับ มีโอกาสออก skill 3ดาว ฟอสโนวา มาจริงด้วยครับ ไปครับรัวครับรัวไป เดี๋ยวค่อยมา slow ตอน ulti 3ดาวกับ wound 3ดาวครับ ซื้อติดไว้สักหนึ่งครับ วนมาเจอคุณเพอร์เฟกครับโอ้โหต้านพิษเต็มจัด แต่เรามีฟอนโนวาแล้วครับ ต้องไปหาต้านน้ำแข็งเพิ่มแล้วนะคุณเพอร์เฟกนะ ของน้ำแข็งผมยังไม่ค่อยเยอะเลยครับ มีแค่พรีฟิต พิษขึ้นเป็น4ดาวแล้วครับ เอ้าเอเลทันเดอร์ก็มาครับขึ้น3ดาวแล้วแป๊บเดียวเจอครับ เหลือ ulti กับ spike ครับ รัวครับรัวครับเพื่อโควต้าของเราครับทันหรือไม่ครับจะทันหรือไม่โอ้ไม่ทันครับ เก็บโควต้าไม่ทัน โอ้โห3ทองเลยครับตอนนี้3พรี3ทองครับ เหลือแค่ขึ้นเป็น4ดาวเท่านั้นครับ เปิดบันใหม่แล้วครับ เดี๋ยวจะไปขึ้นบันอันติต่อครับ เอามาเปิดมาแล้วแปะสถานะเจ็บๆหน่อยครับเอามาช่วยเป็นพรีเสริมของเรา ตอนนี้กำลังทำสไปซ์ตัวใหญ่ครับ อุ้ย skill ทองมาครับแต่ว่าโควต้าก็มีรออยู่ครับไปครับ เก็บโควต้าให้ครบครับ โควต้าไม่ครบครับตังหมดก่อน เจอสายคริครับแต่โดนเราสารพัด skill เข้าไปสารพัดสถานะครับต้านวุนค่อนข้างเยอะนะเขาอะ วุนผมหายอย่างไวเลยเรียบร้อยครับ Foreshadow แท็กไป1 refresh หากันต่อครับพวกมี skill ทองรออยู่ครับ ฮิวก็จะขึ้น3ดาวแล้วครับ อุ้ยโอ้โหโอ้โหมารัวๆตกใจครับ อุ้ยพิษ5ดาว อุ้ย ulti พิษ ครบ limit แล้วครับ ได้ skill ทอง4 skill แล้วครับเหลือ spike กับฮิว มาครับคุณพบโดนน้ำแข็งผมเข้าไปครับ chain ไม่ทันเลยครับ Refresh หา skill ทองกันต่อครับ เหลืออีก2 skill นะ ก็คือ Spike กับ heal ไหนๆก็มาทรงนี้แล้วก็เก็บ skill ทองให้หมดไปเลยครับ ulti โอ้โห พิษ ตานพิษขั้น5แล้วครับ ไม่รู้มีใครเล่นพิษหรือเปล่าครับ แต่ว่าหยิบกักไว้ครับ โอ้ ulti พิษขั้น5ครับ น่าสนใจเหมือนกันนะ ครบ limit พอดีครับ เหลือดอก 30น้ำแข็งแน่นเหรอ ยังไม่ทันได้ Frost Nova ครับ โดนเราเก็บไปก่อน Poison Damage แรงจัดเลยครับ ได้เอเลสทันเดอร์มาช่วยเร่งการติด Poison Damage ครับ แล้วก็ refresh กันต่อครับ โอ้ พี Battle Wound ครับ เต็มสักทีครับ Energy Ultimate ก็ไม่น่าจะได้ใช้ครับ ไม่น่าวนจะมาถึงขั้นที่2จะ4ดาวแล้วครับ ยังไม่เจอเลย มาได้สักทีครับ ได้หยิบสักที Poison Ultimate ขั้น5ของเรา แล้วก็ refresh หาต่อครับ เอ้ย มาแล้วครับ Healing Array ครับ refresh กันครับ ให้ครบโควต้าครับ ทันหรือไม่ครับ ไม่ทันครับ เหลือ Spike นะ skill ทอง คุณเพอร์เฟกต์ได้เป็นสายอะไรครับ สายพิษเหรอ พิษค่อนข้างแน่นอยู่นะครับ มี Poison Burst แล้วด้วยครับ โอ้ดวงดีเหมือนกันนะครับ ขึ้น3ดาวปุ๊บแล้วเจอ Poison Burst เลย จะว่าไประเบิดไม่มาถึงเราสักทีครับ ไม่ได้แก้ระเบิดเลยครับ วนไปทางอื่นกันหมดเลยครับ refresh ทำรอบเหมือนเดิมครับ เหลือ Spike ทองแล้วก็ skill อื่นๆขึ้น4ดาวครับ ตอนนี้ ครบรอบพอดีครับ เจอหลอดสติ๊กสาย ulti ครับ แต่ว่าเหรียญลอยมาแบบเชื่องช้าครับ Spike เพิ่มขนาด spike สักเล็กน้อยครับ refresh กันต่อครับ หา skill ทอง มาแล้วครับ Twin Spike แล้วก็ spike ulti ก็น่าหยิบนะ ไหนๆก็มี ulti ทองแล้วก็เปิดมาก็ให้มัน แรงๆหน่อยอะไรเงี้ยครับ เร่งทำ4ดาวไหมครับ เพิ่มขนาด spike ครับ เหลือวูนกับฮิวจะขึ้น4ดาวครับ เก็บ <laughs> โควต้าครับ เก็บโควต้าครับ refresh รัวๆ refresh รัวๆครับ ไม่ทันครับ ไม่ทัน โอ้ โดน rebound ครับ โดน rebound โอ้โห แต่มาไม่ถึงเราครับ น้ำแข็งค่อนข้างเยอะ อันตรายนะครับ damage เราโดน rebound ครับ Lifesteal ครับ เผื่อจะ chain โอ้โห ลั่นๆครับ กดรัวๆ กิ๊กๆ stun ครับ แล้วก็เป็น Time Curse 4ดาวแล้วครับ เหลือ heal เหลืออีก2เพื่อขึ้นเป็น โอ้ หลบไม่ทันครับ อ้าว refresh ได้ heal พอดีครับ เป็น4ดาวแล้วครับ แล้วก็รัวครับ โอ้โห แรงจัดครับ ปุ้งปุ้งเท่านั้นครับ ล่วงเลยครับ skill ทอง6 skill ครับ ไปครับ เราไปหลบกันต่อครับ เผื่อจะเจอ skill ทองหลบเป็นอัน skill ที่7 แต่ว่าน่าจะจบกันเร็วๆนี้แหละครับ สายเนี้ย ถ้า item ชุดเนี้ยครับ ควรรีบทำแบบ common ไหน skill ไหนมันใกล้เต็มก็ควรรีบเก็บให้ common นะครับ พวก common อันไหนเต็มควรรีบทำให้มันเต็มไวๆครับ จะได้มีโอกาสออก rare รัวๆครับ โอ้โหมานะครับ rebound Frost Nova ผม2นัดติด เกือบไปแล้วครับ เรียบร้อยครับ double kill ตัวปลอมผมเก็บคุณเพอร์เฟกไปครับ โอ้คุณเพอร์เฟกได้ที่2ครับ พลังซอมบี้เอาเรื่องจัดเลยครับ
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you.